สวัสดีค่ะ วันนี้มีของมาส่งอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้ไม่ใช่เป็นของลูกๆนะคะ อันนี้เป็นของแม่ค่ะ อันนี้เป็นของกินของแม่กิ่ง ก่อนอื่นแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้มากๆเลยนะคะ ที่ท่านได้ส่งของกินมาให้แม่กิ่งค่ะ ท่านนึกถึงแม่กิ่ง อยากให้แม่กิ่งได้กินอาหารอร่อยๆกินของอร่อยๆค่ะ ท่านบอกแม่กิ่งว่าจะปีใหม่แล้วแม่กิ่งอยากจะกินอะไร เนี่ยค่ะ มีอะไรบ้าง มีหมูกรอบค่ะ หมูกรอบแล้วก็มีกล้วยตาก แล้วก็มีน้ำพริกค่ะ น้ำพริกนี่ท่านก็ ของกลุ่มนี้ท่านเคยซื้อมาให้แม่กิ่งแล้วค่ะแม่กิ่งกินแล้วอร่อยมากๆ รอบนี้ก็เลยสั่งแค่ตรงนี้อะค่ะ จริงๆท่านจะซื้อให้อีกเยอะแยะเลย แต่ว่าแม่กิ่งบอกว่าไม่ต้อง เอาแค่ตรงส่วนนี้ก็พอ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้มากๆเลยนะคะ ที่ได้เมตตานึกถึงแม่กิ่ง อยากให้แม่กิ่งกินของอร่อยๆ แม่กิ่งก็ขอให้ท่านผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบพระคุณท่านมากๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกของอีก อย่างหนึ่งที่วันนี้มีส่งมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันคืออะไร แล้วก็อันนี้ก็เป็นของที่คุณตาคุณยายหมอค่ะ คุณตาคุณยายหมอท่านสั่งชุดมาให้เด็กๆ น่ารักมากมายเลยค่ะ ท่านสั่งมาให้เด็กๆใส่ในวันคริสต์มาสค่ะ ชุดสีแดงแบบนี้เราใส่ได้ทั้งสองงานเลยค่ะ ทั้งคริสต์มาสแล้วก็3งานเลยค่ะ คริสต์มาสปีใหม่แล้วก็ตรุษจีนเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่กิ่งจะเอาไว้แต่งตัวให้ลูกๆใส่ คงจะน่ารักค่ะ ดูนะคะ ชุดแต่ละชุดน่ารักมากๆเลยค่ะ มีหมวกด้วยค่ะ คุณยายหมอท่านสั่งหมวกมาให้เด็กๆด้วย เพราะว่า หมวกก็จะมีทั้งหมวกเล็กหมวกใหญ่ แต่หมวกอันนี้สงสัย คุณยายหมอท่านคงกะไซส์หลานๆไม่ถูกค่ะ อันนี้น่าจะเล็กเกินไป ที่แน่ๆคือสวมหัวสตูลไม่ได้เลย แต่ว่าน่าจะได้สี่กุมารสี่กุมารน้อยน่าจะได้อยู่ค่ะ รุ่นนี้ เนี่ยค่ะ น่ารักมากๆ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณตาคุณยายหมอมากๆเลยนะคะ คุณยายช่างสรรหาช็อป ของน่ารักน่ารักมาให้เด็กๆเสมอค่ะ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านทั้งสองมากๆที่ได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง แม่กิ่งก็ขอให้คุณตาคุณยายหมอท่านทั้งสองมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ และขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ เดี๋ยว FC ก็จะได้เห็นค่ะ เห็นว่าเด็กๆใส่มาแล้วจะน่ารักขนาดไหน ตอนนี้ยังไม่ใส่ก็ยังน่ารักเลยค่ะ แต่เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะดูว่าจะมีไซส์ของสตูลใส่ได้บ้างไหม แต่อันนี้ดูแล้วอันนี้น่าจะไซส์เล็กสุดค่ะ อันนี้น่าจะไซส์เล็กสุด สตูลน่าจะพอใส่ได้ แต่ว่าดูแล้วก็น่าจะหลวมอยู่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไว้ใกล้ๆคริสต์มาสเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเด็กๆแต่งตัวกันว่าจะสวยงามแค่ไหน แล้วเดี๋ยวเราไปดูเด็กๆกันค่ะว่า เด็กๆเขาเป็นยังไงกันบ้างในวันนี้ จะสนุกสนานกันตามเคยไหมคะ แต่ตอนนี้ แม่กิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญ ที่สั่งอาหารมาให้เด็กให้แม่กิ่งด้วยนะคะ แล้วก็คุณตาคุณยายหมอด้วยค่ะ ขอให้ ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ เมื่อกี้สตูลทำให้แม่กิ่งทึ่งเหมือนกันค่ะ ไม่คิดว่าเขาจะงอนแม่ได้ขนาดนี้ พอดีเมื่อกี้มีพี่ๆเข้ามากันเต็มห้องเลย เข้ามากันเต็มห้องแล้วแม่กิ่งก็เอาขนมเลียให้กิน ก็ให้กินทีละ3ตัว3ตัว เซตละ3ตัว3ตัว แล้วเขาสตูลเขาพยายามที่จะกิน เขาพยายามที่จะกินแม่ก็ไม่ให้กิน เพราะว่าแม่กะว่าเดี๋ยวจะให้เขากินคนสุดท้าย พร้อมคู่กับสตางค์แล้วก็ค่อยให้เขาออก ให้พี่ๆกินก่อนแล้วก็พี่ๆก็ออก แต่ทีนี้ พอแม่กิ่งเอาให้พี่ๆเขากินเสร็จจนหมดทุกตัวเสร็จแล้ว แล้วก็เหลือแค่สตูลกับสตางค์ค่ะ แล้วพอแม่กิ่งเอาให้เขากิน เขาไม่ยอมกิน เขาไม่กิน สตางค์กิน แต่สตูลไม่ยอมกิน แล้วเสร็จแล้ววิ่งไปอยู่มุมห้อง นั่งอยู่มุมห้อง แม่กิ่งก็เอะใจแล้ว เอ๊ะ ทำไมสตูลเขาไม่ยอมกิน เพราะทั้งที่ขนมเลียเนี่ยเขาจะชอบมาก แม่กิ่งตอนแรกแม่กิ่งก็ยังไม่คิดว่าเขาจะงอนแม่ขนาดนี้ พอแม่กิ่งให้สตางค์กินหมดซองนั้นเสร็จแม่กิ่งก็เอาสตางค์ออกไปก็เลยแต่สตูล ทีนี้แม่กิ่งก็เลยตามง้อเขา ตอนแรกเรียกมา ไม่มานั่งเฉย นั่งเฉยไม่มาเลยค่ะ แม่กิ่งก็เลยไปอุ้มมา พอไปอุ้มมาแล้วก็มาโอ๋หน่อย พอโอ๋ไปสักพัก ค่อยเริ่มมาเลียมือแม่มาทำท่าอยากกินขนม พอแม่เอาให้กิน กินค่ะ ถึงได้รู้ว่าอ๋อสตูลก็มีหัวใจใช่ไหมลูก ฮะ สตูลก็มีหัวใจ สตูลก็งอนเป็น แม่กิ่งก็เพิ่งเจอตั้งแต่เลี้ยงลูกมายังไม่เคยเจอแบบนี้นะคะ ส่วนมากเนี่ยก็คือจะไม่มีใครงอนขนาดนี้ เอาเรื่องนะเราเนี่ยฮะ รู้ว่าแม่รัก รู้ว่าแม่รักแม่ตามใจ พอไม่ได้ดั่งใจงอนแม่ ครั้งแรกค่ะที่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้กัน แม่กิ่งเห็นความน่ารักของนางก็เลยเอามาเล่าสู่ FC ฟังว่าสตูลก็มีหัวใจสตูลก็งอนแม่เป็น ตอนแรกแม่กิ่งก็คิดว่าน้องคงจะไม่กินละ คงไม่กินแน่ๆเลย แต่พอเริ่มมาเลียมือแม่พอเริ่มแม่ลูบหัวลูบตัวเริ่มอุ้มอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะเริ่มทำแบบนี้แล้วก็เลยเอามาให้กินลองให้กินดูอีก ทีหนึ่ง กลับกิน คนอะไรงอนเก่งฮะ ฮะ ฮะคนสวยขี้งอนเนี่ย เอ๊ะ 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 ตอนนี้เขาอยู่กับแม่สองคนนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่ปิดท้ายกว่าคนอื่น ก็จะขู่กับแม่อยู่กันแบบนี้ค่ะ จนกว่าแม่จะนอน พันแม่อยู่แบบนี้ นวดผ้าลูกนวดผ้านวดผ้าโชว์ FC เร็วๆ สตูลนวดผ้าโชว์พ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ แม่เอาสตูลมาขายอีกแล้วค่ะ สตูลอย่างงอนแม่บ่อยๆอย่างนี้นะลูกรู้ไหม ยังไงแม่ก็ให้สตูลกินอยู่แล้วลูกเพียงแต่ว่าให้กินทีหลัง รู้มากนะคะรู้มากจริงๆสตูลเนี่ย โอ้ไปพักใหญ่อยู่ค่ะ โอ้ไปพักใหญ่อยู่ถึงค่อยหาย อาการงอน ตอนนี้ตั้งหน้าตั้งตานวดผ้า FC ดู พอแล้วนะลูกนะ